สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายสุนีย์ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หัวข้อข่าว รอบโอนเงิน 27 เมษายน ธนาคารไหนได้ก่อนเช็คเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวของทางช่องด้วยนะคะ เช็ครอบโอนเงินวันที่ 27 เมษายนนะคะ ธนาคารไหนได้เวลาไหนเรามาดูกันนะคะ นายลวรณแสงสนิทนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ก็ได้เปิดเผยความคืบหน้านะคะ จ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะคะ ว่าในวันที่ 27 ถึง 28 เมษายนนี้นะคะ กระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์เพิ่มนะคะ อีก 1.5 ล้านคนนะคะ เป็นกลุ่มสีแดงก็คือกลุ่มผู้ขอทบทวนสิทธิ์นะคะ แล้วก็กลุ่มสีเทาที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แบ่งจ่ายเป็นวันจันทร์ 27 เมษายนนะคะ จ่ายให้ 700,000 คนนะคะ แล้วก็วันอังคารที่ 28 เมษายนอีก 800,000 คนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คาดว่าจะจ่ายได้เพิ่มอีกเฉลี่ย 700,000 คนต่อวันนะคะ จากก่อนหน้านี้นะคะ จ่ายเงินเฉลี่ย 2-3 แสนคนต่อวันนะคะ โดยจนถึงวันที่ 24 เมษายน จ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว 4.9 ล้านคนนะคะ เท่ากับว่าล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์เยียวยาแล้ว 6.4 ล้านคนนะคะ ในกลุ่มสีเทานะคะ ขอทบทวนสิทธิ์ 6.3 ล้านคนนะคะ ขณะนี้ส่งข้อมูลเข้ามาแล้ว 4.8 ล้านรายนะคะ ยังเหลืออีก 1.5 ล้านรายยังไม่ส่งข้อมูลนะคะ ดังนั้นขอแจ้งให้เร่งเข้ามาให้ข้อมูลนะคะ เพื่อทำการตรวจสอบ ส่วนกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ล่าสุดนะคะ เมื่อคืนวันที่ 23 เมษายนขอทบทวนสิทธิ์แล้ว 2.5 ล้านคนนะคะ นายลวรณกล่าวนะคะ ล่าสุดนะคะ ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ข้อความระบุว่าสำหรับคนที่กำลังรอรับเงินนะคะ เงินจะเข้าในวันที่ 27 เป็นต้นไปนะคะ ก็กสิกรไทยตี 1 12 นาที ออมสินตี 1 50 นาที ไทยพาณิชย์ตี 2 21 นาทีนะคะ กรุงไทยตี 3 20 นาทีนะคะ กรุงเทพตี 3 30 นาทีนะคะ ส่วนธนาคารจะช้าสุดไม่เกินตี 5 นะคะ อันนี้ก็มีคนมาโพสต์บอกนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นหน่วยงานของรัฐหรือพนักงานธนาคาร เกิดว่ามีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทเพิ่มเติมนะคะ แม่บุ๋มจะรีบมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแม่บุ๋มด้วยนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ